ท่านผู้มีเกียรติครับ อีกสักครู่เราจะนำท่านลงสู่ท่าอากาศยานปลายทาง กรุณานั่งประจำที่ กดปุ่มเพื่อปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรง รัดเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้ ห้อยพับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง ปรับพนักแขนลง และเปิดม่านบังแสงด้านข้าง ขอความกรุณาเก็บสัมภาระไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า ยกเว้นบริเวณแถวที่หนึ่งและทางออกฉุกเฉิน หากท่านกำลังใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด เช่น คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป เครื่องเล่นมีเดีย และเครื่องเล่นเกมแบบพกพา หรือโทรศัพท์มือถือในรูปแบบระงับสัญญาณ ขอความร่วมมือปิดสวิตช์อุปกรณ์ดังกล่าวด้วยครับ และเพื่อความปลอดภัย กรุณางดใช้ห้องน้ำในช่วงเวลานี้ ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, we will be landing shortly. Please return to your seat, stow your hand luggage in the overhead compartment or under the seat in front of you, except passengers seated at row number one and over wing exit areas. Put your seat in an upright position, fasten your seatbelt, secure your tray table to its original position, put your armrest down, and keep your window shades opened. If you have been using any electronic devices during the flight, such as laptop computers, portable media players, portable game devices, and mobile phones in offline or flight mode, kindly turn them off to prepare for landing. For your safety, please do not use the lavatories during this time. Thank you.
ท่านผู้มีเกียรติครับสำหรับท่านที่จะเดินทางต่อด้วยบริการ Island Transfer หรือ City Transfer กับสายการบินแอร์เอเชียเมื่อท่านรับสัมภาระเรียบร้อยแล้ว กรุณาติดต่อผู้ให้บริการรับส่งที่บริเวณด้านหน้าตู้ผู้โดยสารขาเข้า และสนามบินปลายทางครับ ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, for passengers continuing to the next destination with island transfer or city transfer service, please meet at the exit of the arrivals hall. Kindly look for the check-in signage after you pick up your baggage. Thank you.
Crew seated for landing.
ท่านผู้มีเกียรติครับ เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติ Chiang Mai เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดและเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ ตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องครับ ในนามของสายการบินแอร์เอเชียเราขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการของเราในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ Dear guests, we have just landed at Chiang Mai International Airport. For your safety, please remain seated. Do take care when opening the overhead compartments. Before leaving the aircraft, please check that you have all your belongings with you. On behalf of Air Asia, we would like to thank you for traveling with us. Thank you for flying with Air Asia and have a pleasant day.